Huh?
สนุกไหมทอม
Uh-huh. Oh. Uh-huh. Oh.
ไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ
Uh.
มีไอเดียไหมว่าจะช่วยเบนยังไง
Uh-huh.
เครื่องสะกดจิตเพื่อช่วยเบนเหรอ
Uh-huh.
มันทำให้พวกเขารู้สึกอยากจะเล่นใช่ไหม
Mm. Uh-huh.
โอ้ น่าตื่นเต้นมากๆ
Mm-hmm.
เบน เจอรี่อยากจะเล่นกับนาย ในที่สุดเบนก็มีเพื่อนเล่นแล้ว โอ้โอ้ วอเทอร์ดูโกรธมากๆระวังแครี่ เบน วอเทอร์อยากจะเล่นกับนาย เบน ทั้งเจอรี่และวอเทอร์อยากจะเล่นกับนายนะ เบนขี้เกียจเล่นแล้วเหรอ ได้เวลาปิดเครื่องแล้วทอม โอ้ไม่ วอเทอร์และเจอรี่ยังถูกสะกดจิตอยู่เลย
Ah.
ได้เวลาสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่แล้วทอม สวัสดเหรอ อ๋อ สวัสดที่กำลังหมุนจะช่วยคลายการสะกดจิต ได้ผล ไม่ถูกสะกดจิตแล้ว พวกเขาอยู่นั่น โอ้ไม่ ชิงช้ากำลังแกว่งกลับมา
Mm, mm, mm. <laughs> Oh, oh, oh.
ขอต้อนรับกลับมานะวอเตอร์ ออกมาได้แล้วเบน ว้าวเบน นายไม่ต้องเล่นคนเดียวอีกแล้ว นายไม่จำเป็นต้องใช้การสะกดจิตเพื่อหาเพื่อนนะ ยังเล่นไม่เป็นใช่ไหมทอม สวัสดีหนูน้อย เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนเขาจะเบื่อนะ นายช่วยเขาได้ไหมทอม เป็นไดโนเสาร์ที่เยี่ยมไปเลย เธอดูดีใจมากเลยนะ
Yay!
มาลองดูกัน มอบพลังจิตงั้นเหรอ ว้าว มันได้ผล เขาอยากจะแข่งรถกับไดโนเสาร์งั้นเหรอ
Huh? Uh.
พร้อมนะ ไป เล่นไล่จับกับไดโนเสาร์อยู่ใช่ไหม ฮ่าฮ่าดูไม่ง่ายสำหรับเขาเลยนะ
Hey. Hi.
ว้าวไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขึ้นใช่หรือเปล่า
Uh.
โอ้เขาดูแข็งแรงด้วยเหมือนกัน
Ah.
ไดโนเสาร์ดูจะคุมไม่อยู่แล้ว
Ah.
มันพังไปแล้ว
Ah. Eh? Hi.
โอ้โอ้ วิ่งทุกคน คราวนี้ไม่ใช่การวิ่งไล่จับแล้ว แย่แล้วมันกำลังจะทำลายทุกอย่าง ไม่ต้องห่วงทอมจะหาทางแก้เองจริงไหม เงียบเงียบเขาอยู่ตรงนั้น
Huh? Mm-hmm.
จะมีอะไรล้มไดโนเสาร์ได้บ้าง
Mm.
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่กว่านั่นเอง
Yay! Way! Huh? Hi. Huh. Hmm.
การต่อสู้เริ่มขึ้น
Huh?
เยี่ยมเจ้าไดโนเสาร์ขยับไม่ได้ นายทำได้ทำได้ดีมากทุกคน
Yay! Way!
เธอไม่รู้สึกเหงาแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่ามีเพื่อนจริงๆย่อมดีกว่าเสมอ
Yay!
สวัสดีทอม นายสร้างปราสาททรายได้สวยมากเลย
Ooh! Huh. Woo!
สวัสดีมาเล่ ระวังปราสาททรายด้วยนะ
Uh.
มีเหตุอะไร
<laughs>
นายอยากจะบินวนในอากาศได้อย่างร็อกกี้เหรอ
Huh. Ho ho! Uh,
ฉันคิดว่านายมีไอเดียแล้วใช่ไหม
hey hey. Uh-huh.
นายอยากใช้เวทมนต์งั้นเหรอ น่าสนใจมากๆ ว้าวพรมวิเศษของอลาดินงั้นเหรอ นายกำลังจะบินได้แล้วนะมาเล่ สวัสดีร็อกกี้
L.
มาเล่กำลังจะบินวนไปกับนายนะ
Uh, uh,
เดี๋ยวก่อนมาเล่ ทอมกำลังจะอธิบายว่าพรมวิเศษมันทำงานยังไง
Hey! Hmm. Uh-oh.
ได้ผล ไหนเริ่มบินแล้ว ไหนควรรอก่อนที่จะเริ่มบินวน ทอมจะต้องแสดงวิธีการเบรกให้ดูก่อน มาเล่ นายควรช้าลงหน่อยนะ หยุดพรมวิเศษ นายกำลังจะได้รับอันตรายนะ ทอมจะคิดว่าพรมวิเศษมันคลั่งไปแล้ว มาเล่อาจจะตกลงมา มาเล่ไม่ได้ยินนาย
Huh? Uh, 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 ah, ah.
นายมีไอเดียที่จะช่วยมาเล่ไหม
Mm.
นายอยากจะใช้เวทมนต์อีกครั้งเหรอ โอเค งั้นลองดู
Mm-hmm. Yay!
นายจะทำอะไรกับตะเกียงเก่าๆอันนี้ทอม ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะร็อกกี้ มันคือตะเกียงวิเศษหรือเปล่า
Woo-hoo-hoo! Yay!
มันได้ผล มาเล่ปลอดภัยแล้ว
Ba ba ba.
Kasana Matata.
มันจะปลอดภัยเสมอ ถ้าเราทำตามคู่มือนะ
<laughs>
นายอยากจะลองบินวนอีกครั้งใช่ไหม
Hmm.
มันคือเวทมนต์ของแท้เลย นายคือจินนี่ตอนที่ออกมาช่วยเพื่อนๆนั่นเอง ทอม
Mm-hmm. Hey!
ของขวัญคริสต์มาสเยอะแยะไปหมด
Mm-hmm. Mm-hmm.
นายกำลังจะทำอะไรทอม
Ha ha! Hey, hey.
รู้แล้ว
Way!
ปีนี้นายอยากเป็นซานตาคลอส
Mm-hmm. Mm-hmm.
ว้าว อุปกรณ์นั่นเจ๋งไปเลย สุดยอดไปเลยทอม โอ้ มันเอาของขวัญมาให้ทุกคนด้วยละ ลูกวอลเลย์บอล ไปเล่นกันเถอะ ยางรถเนี่ยมันสวยมากเลยล่ะ นายเป็นซานตาคลอสที่ดีเลยล่ะทอม
Ha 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 ha!
โอ้ไม่นะ
Huh?
โอ้ย มันเจ็บนะ
Huh?
โอ้ไม่นะ เครื่องบินใบพัดเปลี่ยนของขวัญไปแล้ว เครื่องบินใบพัดควบคุมไม่ได้แล้ว ทอม นายต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
Oh!
สิ่งประดิษฐ์ของนายทำที่นี่วุ่นวายไปหมดเลย
Ah! Mm. Mm. Ah! Hey! Oh! Ah. Mm. Ah. Oh. Oh. Oh.
มันยากกว่าที่คิด
Mm. Ha ha.
ปืนตะข่าย เป็นความคิดที่ดีทอม
Eh. Uh-huh. Mm. Uh. Uh. Uh-huh. Mm. Huh? Mm.
เร็วเข้าทอมเดี๋ยวข้ามสะพานไม่ทันนะ
Oh. Hey, hey, hey.
นั่นมันเป็นการบินที่เจ๋งไปเลย
Mm. Mm-hmm. Wow.
โห นายช่วยทุกคนในเมืองไว้ทอม
Hey, hey.
ทุกคนได้ของขวัญคืนมา
Uh. <laughs>
และนี่ของนายทอม
Way.
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะเด็กๆ